ดีค่ะทุกๆคน พ้อกันกับแมวเหมียวเด้อ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บเกาลัดกันเนาะ นี่ ลูกเบ้อเริ่มเลยต้นนี้พี่น้อง ดู ลูกเบ้อเริ่มพี่น้อง จักรยานโรงเรียนก็หลายหลาย นี่ อยากจะเก็บมากเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปื๊ดล่ะ ร่วงเต็มเลย โอ้ หนามกับปักแฮง ให้เด็กน้อยไปก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าพุ้นอยู่ข้างทาง เส้นนี้จักรยานหลายจ้ะทุกคน กำลังมาแล้ว <laughs> เด็กน้อยกำลังหลาย เดี๋ยวสิพาเก็บให้เด็กน้อยไปก่อน เดี๋ยวปั่นจักรยานไปก่อน
แล้วจ้า เท ทำการเทนะ ล้าง
ได้มาแล้วเราก็จะบากเด้อทุกคน บากแบบนี้ เป็นกากบาทแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแตก เนื้อแข็งมาก บากก็ระวัง 200 องศา เอาจักครึ่งชั่วโมง แล้วเราเปิดเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง บ่ได้ว่าครึ่งชั่วโมงเลย เราเปิดเบิ่ง สมมุติว่า 15-20 นาที ถ้ามันได้ เราก็โอเค อันนี้แค่เฮ็ดเผื่อไว้ อบต่อไปจ้ะ